สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพญาครุฑสัตตบุศย์นะครับของพระอาจารย์ตี๋เล็กวัดเขาสุนะโม นะครับองค์นี้เป็นเนื้อบอนนะครับชุบทองลงยา สวยนะครับผม ก็จะมี โค้ด นะครับอยู่ที่จะงอยขวาและหมายเลขตรงนี้นะครับ ผมถ่ายเป็นภาพไปแล้วนะครับหมายเลข609นะครับ ให้ชมด้านหลัง พญาครุฑนะครับท่านก็เป็นมหาเทพนะครับที่พระนารายณ์นะครับยกย่องให้มีฐานะเท่ากัน นะครับท่านก็อาสาพระนารายณ์นะครับเป็นพาหนะไปไหนต่อไหนนะครับผม แล้วก็พญาครุฑท่านก็เป็นสัญลักษณ์นะครับของทางราชการอำนาจทางราชการนะครับการบริหารการ ของทางราชการนะครับอำนาจของพระเจ้าแผ่นดินนะครับที่ส่งต่อลงมานะครับ หลวงตามาบอกเราจะเจอพญาครุฑ ทุกที่เลยนะครับตามหลักเมืองต่างๆในเงินเราก็เจอ นะครับท่านเป็น นะครับ เวลาบูชาท่านก็จะได้เรื่องของโชคลาภแล้วก็ท่านก็ ผู้ผีปีศาจเกรงกลัว ล้างอาถรรพ์อาถรรพ์ต่างๆนะครับ นั่นคือเรื่องของการบูชาพญาครุฑ นะครับตามความเชื่อของศาสนาไทยผมพูดหลายครั้งนะของเราเป็นศาสนาไทยคือเชื่อทั้งพราหมณ์ทั้งพุทธ แล้วก็เชื่อทั้ง เทพเจ้าจีนนะครับมีหลายอย่างนะของคนไทย นะครับรายการนี้มาพร้อมกล่องนะครับวัดเขาสุนโมเพชรบูรณ์ ของเดิมๆ นะครับถ้าท่านสนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 นะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่อง นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วก็ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ หลวงพ่อ พระอาจารย์ตี๋เล็กเนี่ยท่านก็เป็นพระเกจิชื่อดังนะครับวัตถุมงคลทางท่านหลายอย่างนะครับยิงไม่ออกนะครับถ่ายกันโทรทัศน์เยอะแยะมากมาย นะครับชาวต่างชาติก็นิยมบูชาวัตถุมงคลท่านออกไปนะครับ ถ้ายังไงสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ